สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับกำลังมองหาแปลงที่ดินที่อยู่ติดกับริมน้ำอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ครับมีที่ดินแปลงราคาไม่แพงนะครับ จะมาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ หรือว่าเขื่อนไม้เต็งนั่นเองนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเรียกชื่อไหนก็ได้ ซึ่งความหมายเดียวกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนี้นะครับ จะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมนะครับไปถึง สี่ อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองราชบุรีนะครับอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึง แล้วก็อำเภอบ้านคานะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่กักเก็บน้ำไว้เพื่อการเกษตรแล้วก็การประปานะครับ ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมมีแปลงที่ดินสวยๆแต่ละแปลงนะครับได้ติดกับริมน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนี้นะครับ ซึ่งจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ เราจะอยู่ตรงบริเวณชายขอบของอ่างเก็บน้ำครับ มีลักษณะเป็นลำห้วยนะครับที่ไหลผ่านมานะครับ แล้วก็จะลัดเลาะตัด ลอดใต้เส้นถนนทางหลวงแผ่นดิน สามสองศูนย์แปด ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงด้านเนี่ยบริเวณที่ผมมารีวิวนะครับ เราจะสามารถมองเห็นนะครับว่ามีรถผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งเส้นถนนเส้นนี้นะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นอำเภอเมืองราชบุรี หรือว่าเป็นหน้าเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง แล้วรถก็จะวิ่งผ่านนะครับไปทางด้านซ้ายมือเพื่อที่จะไปสวนผึ้งได้เลยนะครับผมจากบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ประมาณราวๆสัก สิบห้า กิโลนะครับ ก็จะถึงตรงแยกชัดป่าหวายแล้ว หรือว่าถ้าเกิดจะไปสวนผึ้งนะครับ ไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ จากบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยครับผมไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณราวๆสามสิบ กิโลเมตรเองนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากได้แปลงที่ดินสวยๆนะครับ มีริมน้ำมีวิวภูเขาให้ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินรับขอบฟ้าไปสวยๆ แล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณส่วนที่เป็นที่งอกนะครับ ด้านท้ายแปลงของเราตรงด้านนี้นะครับ มันจะเป็น step ที่ลดลงมาจากแปลงที่ดินของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะ ตัวน้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้เวลาที่หน้าน้ำขึ้นมานะครับ ก็จะไม่ถึงตรงนี้ทำให้บริเวณแถวนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาโดดน้ำเล่นหรือว่ามาทำกิจกรรม หรือใครนะครับอยากจะสร้างศาลาเอาไว้ตรงด้านท้ายแปลงนะครับ ก็จะกินพื้นที่อยู่ราวหนึ่งร้อยตารางวานะครับ อันนี้แถมให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลง ไอ สี่ นะครับจุดสังเกตเด่นๆเลยนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะครับ ได้สาธารณะถึงสองด้าน เราจะหันหน้าไปทางด้านฝั่งของทิศใต้จะมีความยาวนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรนะครับแล้วก็ ตัวทางด้านฝั่งที่ติดกับลำห้วยนะครับก็จะมีหน้ากว้างเนี่ยถึง ห้าสิบสอง เมตรโดยประมาณนะครับเนื้อที่ สี่ ไร่นะครับราคานะครับเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และสำหรับแปลง ไอ เก้า นะครับแปลงนี้ก็มีจุดเด่นอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าด้านท้ายแปลงนะครับจะติดกับลำห้วยซึ่งเราสามารถนะครับเอาน้ำขึ้นมาใช้ในแปลงของเราได้แล้วในแปลงเนี่ยครับจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยจะมีต้นไม้อยู่สามต้นเรียงอยู่ในแปลงครับด้านหลังของต้นไม้สามต้นใหญ่เนี่ยจะเห็นพระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกดินนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแสงสีตอนเนี้ยสวยงามมากๆนะครับสำหรับแปลง ไอ เก้า นะครับฝั่งที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกนะครับโดยที่หันหน้าไปทางด้านฝั่งของทิศเหนือนะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรครับแล้วก็ในส่วนของความลึกของแปลงนะครับก็จะมีความลึกอยู่ที่ สี่สิบสาม เมตรแต่ในส่วนของด้านฝั่งทิศตะวันออกที่ติดกับตัวอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับจะมีความ กว้างนะครับถึง ห้าสิบหก เมตรครับมีเนื้อที่ถึงขนาด สี่ ไร่นะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่แค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ พี่มากค่ะ รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวไหมครับไม่เลยนะครับหน้าตาออกจะน่ารักขนาดนี้แล้วก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เวลาเราอยู่ริมน้ำรับรองว่าจะขาดกันไม่ได้ก็คือศาลาริมน้ำใช่ไหมครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่มีศาลาอยู่ริมน้ำเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อที่ดินนะครับแล้วก็อยากจะมาพัฒนาเลยนะครับอยากได้พื้นที่หลบแดดนี่เลยศาลาเรามีให้พร้อมแถมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับครับแล้วก็เวลาที่เรายืนจากตรงนี้นะครับเราจะสามารถมองเห็นนะครับว่าเห็นโค้งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งไหลมานะครับแล้วตัวลมเนี่ยก็พัดเย็นสบายมากนะครับในเรื่องของบรรยากาศนะครับทางด้านท้ายแปลงนะครับตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับมีความสว่างจากไฟโซลาร์เซลล์นะครับมีโคมไฟให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพื้นที่ไม่เปลี่ยวอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณของช่วงด้านท้ายท่าน้ำนี้นะครับจะเป็นลักษณะของเป็นเนินนะครับเพราะว่าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าตัวพื้นที่ที่อยู่ของด้านบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่สูงนะครับแล้วก็ค่อยไล่ slope ลงมานะครับบรรจบกับตรงทางด้านของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับซึ่งแปลงเนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างเงี้ยสวยงามเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาเห็นวิวสวยๆแบบผมนะครับผมแนะนำว่าให้มาที่ในโครงการอุดมดีสองเนี่ยตอนช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่งเพื่อที่จะรอพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะครับรับรองว่าท่านได้รูปสวยๆเอากลับไปอวดเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผมและแปลงแปลงนี้นะครับเนื้อที่ขนาดของเขานะครับก็อยู่ที่สี่ไร่เช่นกันนะครับเอาไปเลยให้จุใจเต็มๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ที่ดินบริเวณแนวริมน้ำนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับใช้ชื่อว่าแปลง พี สี่ นะครับผมแปลงนี้ต้องบอกว่าหน้ากว้างเนี่ยได้ใจมากๆเลยนะครับจะกว้างถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบหก เมตร โอ้โห กว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ได้ติดกับทางด้านของลำห้วยนะครับ ซึ่งมีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตรครับ เนื้อที่ สี่ ไร่ ราคาขายเพียงแค่สามล้านหนึ่งแสนบาทถ้วนเท่านั้นนะครับ ราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีศาลาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจแปลงนี้นะครับ ให้รีบเข้ามาดูด่วนเลย และสำหรับคนนะครับที่อยากได้อารมณ์มองเห็นวิวน้ำแบบกว้างๆนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับทะเลสาบนะครับ ต้องบอกว่าแปลงนี้เลยนะครับ เป็นแปลง พี เก้า นะครับ ซึ่งแปลงเนี่ยครับเราจะสามารถมองเห็นด้านท้ายนะครับ ว่าจะมีตัวคลองสายน้ำนะครับสองสายเนี่ยมาบรรจบกัน แล้วก็มีเกาะอยู่ทางด้านบริเวณจุดนั้น ซึ่งส่วนนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของลมเนี่ยเรารับมาเต็มๆเลยนะครับ จากชายน้ำขึ้นมาพัด ตอนนี้แบบเย็นสบายมากนะครับ ด้วยบรรยากาศแถวนี้นะครับเป็นพื้นที่ของการเกษตรนะครับ อย่างเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาก็จะปลูกมะละกอเอาไว้นะครับ ซึ่งในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับพื้นที่ของการเกษตร แล้วก็ในส่วนของบริเวณของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ มีลักษณะของความเป็นเนินเหมือนกัน ด้านบนเนี่ยเราสามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลง พี เก้า เนี่ยจะมีเนื้อที่ขนาด สี่ ไร่นะครับ โดยที่แปลงนี้นะครับจะมีหน้ากว้างนะครับ ติดกับถนนสาธารณะหินคลุก แล้วก็หันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับ จะได้หน้ากว้างนะครับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เมตรครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านชายน้ำนะครับ หน้ากว้างถึง สี่สิบสอง เมตรนะครับ เนื้อที่ สี่ ไร่เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ และถ้าเกิดว่าเนื้อที่ สี่ ไร่เนี่ยใหญ่เกินไป เราก็มีเนื้อที่ขนาด หนึ่ง ไร่ให้กับลูกค้าด้วยนะครับรับรองว่าวิวสวยไม่แพ้กัน แล้วเราก็จะได้เห็นวิวภูเขาด้วยครับ แล้วก็เดินเข้ามาบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งเพื่อที่จะมาพักผ่อนได้ เพราะว่าเราจะมีพื้นที่สาธารณะที่อยู่ทางด้านท้ายของโครงการนะครับ แปลงหนึ่งไร่นี้นะครับพิเศษมากๆเลย ใครที่มาก่อนนะครับ มีโอกาสได้เลือกแปลงนี้ก่อน เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่มีต้นไม้ให้ร่มเงาแล้วด้วยนะครับ แล้วรูปแปลงเองเนี่ยก็สวยงามมากๆเลยนะครับ แปลงนี้คือแปลง ไอ สาม ครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าแปลงนะครับ หันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศใต้ครับ โดยหน้ากว้างถึง สามสิบเก้า เมตร แล้วก็ความลึกนะครับอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ที่หนึ่งไร่เนี่ยราคาเสนอขายเนี่ยเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่น เท่านั้นครับ ใครที่สนใจเนี่ยต้องบอกว่ารีบเข้ามาด่วนเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการเดินทางทำเลเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ โครงการอุดมดีสองนะครับจะมีที่ตั้งขึ้นอยู่กับเขตของตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เราเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงแผ่นดิน สามสองศูนย์แปด หรือว่าเส้นที่จะไปสวนผึ้งนะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น และจากถนนเพชรเกษมนะครับ ตัวเมืองราชบุรีนะครับ ก็เพียงแค่ ยี่สิบหก กิโลเมตร และถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่อยากจะไปแหล่งท่องเที่ยวสวนผึ้งนะครับ เพียงแค่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น แล้วการเดินทางจากกรุงเทพนะครับ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้ครับเข้ามาดูนะครับแล้วก็สำรวจดูว่าตัวเองเนี่ยสนใจแปลงไหนเพราะว่าแต่ละแปลงเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับแล้วแต่เราเลือกเลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะประมาณนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถกดติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีแล้วก็มีทาง ไลน์ Official Account นะครับแล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับผม อย่าลืมท่านสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปได้วันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย